เราเล่นไม่เป็นหรอกนี่คือผลการฝึกเร่งด่วนกับชั้น70วัน ยังไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการเลยอยากรู้จักกันยังไงล่ะ ออฉันชื่ออินกัวผมรู้คุณสง่งข้อความหาผมแล้วเคยบอกแล้วคุณกำลังจีบใครอยู่หรือเปล่าวันก่อนอุ้ยโพสโมเมนต์ฉันเห็นนะถึงจะลบไปแล้วแต่ฉันก็ยังเห็นอยู่ดี วันนี้ฉันชน,นะแล้วฉันอยากมอบการแข่งขันนี้ให้คุณไม่ค h t เธอสมบูรณ์แบบขนาดนั้นผมคงจะต้อง ตามจีบเธอไปตลอดชีธิษฐานสิอยากได้อะไรฉันจะให้คุณเองอยากให้วันนี้ราบรื่นวันนี้ฉันจะปกป้องคุณเองที่นั่นเป็นบ้านฉันนะถิ่นฉัน Who oh, <sighs> <sighs>